ทำอะไร
ตักไอศกรีม
อร่อยไหม
ตักไอศกรีม
ไม่ค่อย
เออ ไม่ทำอะไร กดมา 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 แล้วถ่ายใหม่
ดิง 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 ฟิง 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 อะไร ดิง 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 อะไร ไป ดิง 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 อะไร ฟิง ฟิง อะไร ไป
เสร็จแล้วนี่ไง
จะเอาอีกไหม บายบายก่อน
บายบาย
ทำอะไร
ตักไอศกรีม
อร่อยไหม
ตักไอศกรีม
ไม่ค่อย
เออ ไม่ทำอะไร กดมา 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 แล้วถ่ายใหม่
ดิง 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 ฟิง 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 อะไร ดิง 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 อะไร ไป ดิง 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 อะไร ฟิง ฟิง อะไร ไป
เสร็จแล้วนี่ไง
จะเอาอีกไหม บายบายก่อน
บายบาย
วันนี้ทำอะไร
พาน้องอัฐไปโรบินสันไลฟ์สไตล์
จะถึงเนี่ย
อยากกินไอติมด้วย แต่น้องอัฐกินไม่ได้ น้องอัฐเจ็บคอ
กินไปปอมๆ มานี่ปอมๆ หน้าวันนี้
เอากี่อัน
หนึ่ง หมดเลย
อ๋อ ไม่ใส่ไว้ไม่หมดหรอก
หมด
เอา ถ่ายข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลัง ข้างหน้า ไม่ใช่ข้างหลัง แล้ววันนี้บายบายนะ บายบาย
บายบาย
วันนี้ทำอะไรแม่
อ๋อ วันนี้นอนอยู่บ้านเฉยๆ ให้ลูกกับพ่อทำงานบ้าน
จะอะไรอีก ทำเค้กไปขายของ
เออ ให้ลูกไปขายของกับพ่อ
ไม่ครับ
วันนี้วันฮอลิเดย์ของแม่
วันนี้วันฮอลิเดย์ ไปไหนก็ได้ เอ้ย ไปซักผ้า ไม่ I don't do you stupid.
Stupid ที่ไหน
Not ถามนะใคร ก็บอกว่า stupid ใครจะพูดนะ
เอาใหม่ เอาใหม่ one two three take
มาก